สวัสดีค่ะ and good morning. Welcome to English Fun with PVI ค่ะ เช้านี้เราจะมาเรียนคำศัพท์เกี่ยวกับนก หรือ birds. Birds แปลว่า นกค่ะ นกชนิดแรกเลยที่เราจะเรียนกันวันนี้คือ eagle. Eagle แปลว่า นกอินทรีค่ะ และมีใครรู้ไหมคะว่านกกระจอกภาษาอังกฤษคืออะไร นกกระจอกหรือ sparrow. Sparrow นกกระจอกค่ะ ต่อกันเลยนะคะที่อีกา มีใครรู้ไหมคะ นกตัวสีดำๆเนี่ยภาษาอังกฤษคืออะไร อีกาหรือ crow. Crow แปลว่า อีกาค่ะ ต่อกันเลยนะคะที่เหยี่ยว มีใครรู้ไหมคะว่าเหยี่ยวภาษาอังกฤษคืออะไร เหยี่ยวหรือ hawk. Hawk แปลว่าเหยี่ยวค่ะ ต่อกันเลยที่นกเขาค่ะ นกเขาภาษาอังกฤษคือ dove. Dove สะกด D O V E dove แปลว่านกเขาค่ะ และมีใครรู้ไหมคะว่านกพิราบภาษาอังกฤษคืออะไร นกพิราบหรือ pigeon. Pigeon นกพิราบค่ะ และนกชนิดสุดท้ายที่เราจะเรียนกันในหมวดหมู่ของ birds หรือนก นั่นคือ vulture. Vulture หรืออีแร้งนั่นเองค่ะ และก่อนจากกันวันนี้นะคะ ประโยคสั้นๆ ที่พี่อ้ายนำมาฝากคือประโยคที่ว่า A flock of storks. A flock of storks แปลว่า ฝูงนกกระสาหนึ่งฝูงค่ะ ที่พี่ไอ้เอามาฝากวันนี้ก็เพราะว่าการนับนกเนี่ยเราจะนับเป็นฝูงค่ะ อย่างเช่นนกกระสาหรือ storks เราก็นับเป็นฝูงเช่นกันค่ะ เพราะฉะนั้นเอาไปใช้ดูนะคะ And that's it for today แล้วเราเจอกันใหม่คราวหน้าค่ะ บ๊ายบาย.